รวมช็อตเด็ด เป๊ก สัณณ์ชัยเปิดโหมดคลั่งรักจูบปากธัญญ่า อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและจับมือฝ่าอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันระหว่าง เป๊ก สัณณ์ชัยเองตระกูล และ ธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูล เราจะเห็นว่าทั้งคู่แม้เจอกระแสถูกจับตารักสั่นคลอน แต่ก็เป็นแค่ข่าวลือเพราะขาเตียงแข็งแรงหนุ่มเป๊กคลั่งรักภรรยามาตลอดและลั่นกลางรายการ คุยแซ่บโชว์ไม่ยอมเสียผู้หญิงคนนี้ไปถ้าเสียเสียไปนานแล้ว ต่อมาสาวหนิงบอกให้หอมแก้วโชว์สักที แม่ธัญญาบอกว่า อายลูกอายเด็ก ไม่ทันขาดคำหนุ่มเป๊กจับหน้าภรรยาไปจุ๊บปากโชว์ทันที ซีนหวานนี้ทำพิธีกรทั้งสอง คนและทีมงานกรี๊ดลั่นเสียอาการตามๆกันไปเลยจ้า